แล้วโครงการที่เราเห็นว่าประสบความสำเร็จที่สุดแน่นอนครับเป็นโครงการคนละครึ่ง ถ้าเรามองถึงในเรื่องของชีวิตประชาชนก็ถือว่าคุ้ม
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะสัปดาห์นี้สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของมาตรการช่วยเหลือของรัฐในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรัตน์ชวนชมค่ะอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้า คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะโดยผลโพลในข้อแรกนะคะประชาชนค่ะก็เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งมากที่สุดรองลงมาคือมาตรการที่ช่วยลดค่าน้ำค่าไฟนะคะอาจารย์คะมาตรการโครงการต่างๆที่ภาครัฐออกมาในช่วงนี้อาจารย์คิดว่ามีโครงการมาตรการไหนที่เข้าตาบ้างไหมคะ
จากที่เราดูนะครับว่าโครงการของภาครัฐเนี่ยค่อนข้างจะมีอยู่หลากหลายนะครับ จากที่เราดูครับเว็บของคนละครึ่งนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ ถ้าเรามองครับถือว่าโครงการนี้แทบจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้มีการใช้โครงการตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูโครงการเช่นเป็นโครงการที่สองที่ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เป็น ที่ภาครัฐให้ประชาชนเนี่ยใช้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์แต่ว่าพอเราไปดูแล้วครับจำนวนในการใช้สิทธิ์ยังเหลือสิทธิ์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วโครงการที่เราเห็นว่าประสบความสำเร็จที่สุดแน่นอนครับเป็นโครงการคนละครึ่งครับ
พูดถึงเรื่องการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะผลโพลข้อถัดไปนะคะก็บอกว่าการที่มีมาตรการแล้วก็โครงการต่างๆของรัฐที่ออกมาช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้บ้างแต่ว่าเมื่อถามว่าเมื่อเปรียบเทียบก่อนมีมาตรการกับหลังมีมาตรการการใช้จ่ายเนี่ยเป็นยังไงก็บอกว่าใช้จ่ายเท่าเดิมรองลงมาก็คือใช้จ่ายลดลงการที่ประชาชนบอกว่ามาตรการเหล่านี้ช่วยแบ่งเบาภาระได้บ้างแต่ว่าก็ยังใช้จ่ายอยู่เท่าเดิมเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ
ระยะเวลาของการที่เราอยู่ในเที่ยวภาวะของโควิดมันค่อนข้างจะนาน ทำให้ตัวของประชาชนเนี่ยครับจะไม่ค่อยจะมีการใช้จ่ายเงิน ซึ่งจะเรียกว่าเป็นภาวะในการวางแผนทางการเงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายของตัวเองด้วยครับ
ค่ะอย่างนี้มาตรการต่างๆที่ออกมาที่ส่วนหนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหมคะ
ในส่วนตรงนี้นะครับเรายังไม่เรียกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ การจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับ ด้วยตัวของประเทศไทยเองนะครับ ขับเคลื่อนด้วยที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่มีนักท่องเที่ยวที่เป็นทั้งชาวไทยนะครับ ชาวต่างประเทศที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศยังไม่ได้เข้ามาในไทย ทำให้ตัวของมาตรการต่างๆมาเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
มาในเรื่องของความพึงพอใจกันบ้างนะคะประชาชนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาตรการต่างๆนะคะก็บอกว่าโครงการแล้วก็มาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมาช่วยเหลือเนี่ยเขารู้สึกว่าค่อนข้างพึงพอใจ แล้วก็ส่วนโครงการที่เขาพึงพอใจมากที่สุดอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะคนละครึ่งนะคะรองลงมาคือมาตรการช่วยของการลดในส่วนของค่าน้ำค่าไฟต่างๆอาจารย์คะช่วงนี้ที่มาตรการคนละครึ่งค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างที่อาจารย์บอกมาคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
เพราะโครงการนี้นะครับถ้าเรามองนะครับว่าพื้นฐานของคนนะครับคือเป็นปัจจัยสี่ซึ่งมันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่คนเนี่ยต้องการถ้าเรามองอันดับแรกครับคืออาหารพออาหารเนี่ยตัวของประชาชนนะครับเขาสามารถที่จะเอาเงินที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งไปซื้อในส่วนของที่เป็นตลาดสดบ้างเป็นร้านค้าอะไรต่างๆทำอาหารเพื่อกินในครอบครัวเนี่ยได้นะครับ
อย่างนี้แล้วรัฐบาลใช้งบประมาณไปกับโครงการแล้วก็มาตรการต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนคะคุ้มค่าไหม
ถ้าเรามองรวมๆภาพรวมครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณเกือบหลายแสนล้านนะครับยังไม่รวมโครงการก่อนหน้านี้ที่เป็นอาจจะเป็นโครงการเราชนะหรือเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นมสามสามเรารักกันหรือแม้แต่โครงการอื่นๆถ้าเรามองถึงในเรื่องของชีวิตประชาชนก็ถือว่าคุ้มเพราะเราไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าตัวของชีวิตของคนหนึ่งคนหรือคนในครอบครัวมีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่
โพลข้อสุดท้ายนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่านอกจากมาตรการที่ภาครัฐออกมาช่วยเหลือแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดำเนินการเร่งด่วนนะคะก็คือเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าแล้วก็ค่าครองชีพช่วงนี้ค่าน้ำมันแพงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมน้ำมันถึงแพงในช่วงนี้
ปัจจัยที่หนึ่งนะครับแน่นอนครับเมื่อโควิดมันเริ่มที่จะลดตัวลงหรือชะลอตัวลงแล้วคนก็ต้องออกมาเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอันนี้ไม่ได้มองเฉพาะภายในประเทศเราต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดประเทศก่อนเราแล้วปัจจัยที่สองการเติบโตด้านอุตสาหกรรมเมื่อภาวะโควิดเนี่ยได้ ผ่อนคลายลงตัวของการเดินทางการทำงานมันเริ่มจะเริ่มกับเรียกว่าเป็น full time เริ่มมากขึ้น และปัจจัยที่สามนะครับเราต้องไปทำความเข้าใจว่าในปัจจุบันนี้มันจะมีตลาดที่เรียกว่าเป็น oil future เรียกว่าเป็นการเก็งกำไรของน้ำมันในอนาคตเราเคยเจอภาวะที่เรียกว่าเป็นน้ำมันราคาแพงมาแล้วพอน้ำมันราคาแพงนะครับมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของคำว่าค่าครองชีพ
อย่างนี้แล้วรัฐบาลควรจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือนอกเหนือจากที่ทำอยู่บ้างแล้วบ้างไหมคะ
ก็จะมีในหนึ่งนะครับในเรื่องของการลดหย่อนภาษีน้ำมันหรือเก็บลดการเก็บเงินเข้ากองทุนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำแต่ว่าผลกระทบที่ตามมาอาจจะเป็นในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันดีดตัวสูงขึ้นเพราะว่าเราเอาเงินเนี่ยไปชดเชยในส่วนของที่เป็นกองทุนน้ำมันเนี่ยเยอะทำให้เงินสุทธิของกองทุนน้ำมันนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านถ้าเกิดว่าเงินมันล่อยหลอหรือเงินมันหมดเงินกองทุนคราวนี้ครับใครที่รับผลกระทบหนีไม่พ้นคือประชาชนถูกไหมฮะ
ประชาชน ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ